เช นี่แบบว่ารถแข่งนะ
ตอนนี้ step อะไรเนี่ย
ไม่มีแคมอย่างเดียว
สเต็ปอะไรนะครับ
ทั้งทั้งตัวแล้ว
ทั้งตัวอืม
ทั้งตัวแล้วไม่งั้นมันเอาไม่อยู่มันทนไม่ได้
โอ้โห
ล่าสุดนี้ได้วิ่งมันเนี่ย
วิ่งวิ่ง
ใครขับพี่ขับเองมั้ย
พี่ขับด้วยพี่ขับด้วย
อืม
เร็วเร็วตอนนี้เร็วแล้ว
กี่ม้าครับตอนนั้นตอนนี้
ไอเนี่ยบูทศูนย์ศูนย์ศูนย์จุดหก สี่ร้อยสามสิบ
อือหือ กับ body อย่างนี้นะ
กำลังดีกำลังดี
กำลังดีเหรอครับ
ใช่
อ๋อฐานล้ออะไรมันรองรับไปหมดแล้วเนาะ
ล้อมันกว้าง
อืม โหดนะโหดจัด
เร็วขึ้น
ผมเห็นคันนี้ตั้งแต่ มันยังวิ่งไม่ได้เลย
ฟาร์มทำมาตลอดฟาร์มช่วยทำด้วย
อ๋อฟาร์มช่วยทำเหรอฮะ
ฟาร์มช่วยทำสมัยก่อนคันนี้
โหดมาก
ฟาร์มอดหลับอดนอนสมัยก่อนไม่ยอมนอน
อ๋อมึงช่วยเขาทำด้วยเหรอ
นี่นี่โอ้โหนี่ตัวนี่นี่ตัวนี่เลยตัวดีดเลย
ตัวดีดเลยเหรอครับพี่
เอ้ยยกเกียร์มาออกมาเลยพี่
รู้หมดนะเนี่ยเล่นไป
เป็นไงได้ช่วยไหมพี่
โหดจริง อันนี้เขาพี่เขาเป็นคนขับเหรอ
ช่วยใช่ใช่แปด
ขอดูภายในหน่อย
ได้เปิดดูเลยครับ
โอ้ยฟังฟังฟัง อืมนี่ครับ แปดหก circuit นะ ดิบๆแบบว่าโคตรโหด มันๆเลยนะฮะ โคตรดิบอ่ะ
เพื่อการแข่งอย่างเดียวเลย
เพื่อการแข่งอย่างเดียวจริงๆเพื่อแข่งขันอย่างเดียวล้วนๆเลยแบบว่าไม่ไม่สนใจอะไรเลยทั้งสิ้นนะ
เป็น full race ครับ
full race เลยนะครับพี่เป็นรถ full race แบบว่า ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นเลย
เออไม่สนใจแล้ว
ไม่สนใจแล้ว
ทิ้งหมด
อันนี้เป็น part ของอะไรนะพี่
part ของเอ่อ
ทรงไม่ได้ทรง
ที่ล้อมเอ่อ จี ที
จี ที
อ่าเป็น จี ที สาม
อืม จี ที สามของพี่ล้อมใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าพี่ล้อมทำพี่ล้อมสร้างขึ้นมาเอาเอาแบบจากในเน็ตอะ มาแล้วก็พี่ล้อมปั้น
อืม
ปั้นทั้งตัว
สุดยอดเลยพี่ น่าจะมันน่าดู
ปั้น
อืม
ก็คือมันมีแล้วมันมีรถเดิมๆนะ
ครับ
มีรถเดิมๆขับมันก็เท่านั้นอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยมันเอามันควรจะเอามาขับในสนามนะมันจะได้รีดเอา capacity มันมา
อ่า
ได้เต็มที่อ่ะ
performance อะไรของมันนะแล้วอยากรู้ครับเวลารถรุ่นนี้กับรถรุ่นอื่นเวลาวิ่งมันมันต่างความสนุกมันต่างกันอะไรยังบ้าง
คือ handling มันต่างกันการการการทรงตัวมันต่างกันนะครับ
อืมสำหรับรถรุ่นนี้ใช่ไหมฮะ
คือเอ่อก่อนหน้านี้ผมเคยมีรถแข่งเป็นเอ่อ ดี เอ็กซ์ Toyota เค
ครับ
อี เจ็ดสิบ
อ่าฮะ
อ่าฮะก็เป็นมันก็คือเหมือนน้องๆของแปดหกนะ
อืม
ใส่ทุกอย่างเป็นแปดหกหมด
ครับ
แต่ขับแล้วมันก็ไม่เหมือนกัน
อืม
ขับเมื่อเลี้ยวก็ไม่เหมือนกันอันนี้เลี้ยวเลี้ยวดีกว่าเยอะ
เราไม่ได้คิดเอง
ไม่ได้คิดครับ เรื่องนี้กว่ากันเพราะว่า balance รถมันมันไม่เหมือนกัน
<laughs> ผมผมแซวเล่นนี่ จริงๆมันน่าจะมันน่าจะดีจริงๆเนาะ
ครับครับไม่งั้นเขาก็เอามาคงไม่มาใช้กันหรือว่าเป็นที่นิยมเนาะ
อืม อืม
เพราะว่าด้วย balance มันนะ
โอ้ข้างหลังก็กระจกกระจกไม่เอาอะไรเลยคือแบบ
แล้วอะคริลิก
เน้นเน้นซิ่งอย่างเดียวเน้นหวดอย่างเดียว
มันเป็น full race อะครับ
full race ครับอืม
แต่พวกอารมณ์อะไรก็ยังมีเก็บไว้อยู่นะ
ของเดิมไม่ยังมีอยู่
ใช่แต่มันก็กองกองอยู่ไม่ได้ใช้แล้ว
อ่า
ฮะ
ขายไหม
ขายบอหลังขายสองหมื่น
สองหมื่น เท่มากนะครับ เป็นชุดแบบว่าดูเต็มๆนี่แบบโหดจัดนะอ๋อแบบคนมีกล้าม คนมีกล้ามใหญ่ๆนะแล้วก็ ดุดันมากนะครับ เอาเหรอครับพี่จะเอาเหรอครับ นี่ถามถามพี่ก็เลยครับ อืม โหดไหม ผมว่ามันโหดมากเลยนะ อืม เต็มจริงครับอันนี้ นานทีได้เห็นนะแบบว่าอย่างนี้ครับ
สเปเดอร์นะออกมาได้ล้อ
อืม
ตอนนี้ล้อล้อฟอไอ้ล้อเป็นเป็นแมกนีเซียมนะฮะล้อล้อวาตาแท้แมกนีเซียม
อืม
สิบสิบหน้าหลังสิบเอ็ดนะหน้าหน้าเก้าหลัง
โอ้โห
หลังสิบเอ็ด
โหชิบหาย
โหดจัด
ล้อชุดนี้ก็หลักแสน ล้อแท้เป็นล้อเออ competition only
Competition only ครับ
ใช่สั่งทำขึ้นมาเพื่อเพื่อเพื่อใช้แข่งเลย
อันนี้จะแข่งอีกอีกทีเมื่อไหร่ครับพี่
ก็มีรายการอะไรอ่ะ พี ที เนี่ยครับ พี ที วันวันที่สิบเก้ายี่สิบเนี่ยครับที่ที่พีระ
สิบเก้ายี่สิบนี้ พีระนะฮะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวมีโตโยโตโยก็เดือนหน้า
ขับเลสขับเลส
อืม
โตโยที่ถ่ายมี
พี่ก็บอกว่าตอนนี้หลังคาอย่างเดียวที่เป็นเหล็กละ
เดี๋ยวที่คอนเซ็ปต์อ่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหมพี่หลังคาอย่างเดียวที่เป็นเหล็ก ดุดันมาก
ไปสั่งไปสั่งพี่อ๊อฟทำได้เลยครับ ได้มีได้มีได้มีหลายๆคัน
<laughs> นี่หลายๆคัน
โอ้ยมันไม่มันต้องแบบให้มันแบบ มีเยอะๆเพราะเมืองนอกเขามีกันเต็มเลยเป็นแบบ
อืม ครับ
จี ที แบบเนี้ย
อืม
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวโปรแกรมหน้าเบื่อเบื่อเดี๋ยวเราตัดลายใหม่เป็นลายขาวดำ
อ๋อ
แต่เห็นว่าใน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 เนี่ยมันจะมีลายขาวดำที่เป็นลายเต้าหู้อะ
อืม
ลาย Initial D อ่ะ
เป็นลาย จี ที เป็นตัว จี ที ครับ
พี่บิ๊กทำ
สวย เท่มากดุมากครับ
เออพี่บิ๊กมี
บอก ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
<laughs>